ถ้าใครมีเป้าหมายเหมือนกันนะครับ ไม่อยากทำงานไปจนอายุเยอะๆนะครับก็เข้ามาร่วมกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มาต่อจากเมื่อวานกันนะครับเมื่อวานนี้ คุยเรื่อง การลงทุนเนาะนะครับการลงทุนเมื่อวานนี้มี ที่คุยไปมี เรื่องลงทุนกับ อะไรนะตลาดหุ้นใช่ไหมนะครับเกี่ยวกับธนาคาร นะครับหรือว่าลงทุนเกี่ยวกับ การเปิดร้าน นะครับ แล้วก็ลงเกี่ยวกับ อสังหาริมทรัพย์เนาะนะครับและอีกอันนึงครับอันสุดท้ายก็ ลงทุนเกี่ยวกับการ ธุรกิจอินดีมของเรานะที่ทำอยู่ที่บ้าน สรุปอีกทีถ้าเกิดว่าลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์ก็ต้องมีเงินเยอะพอสมควรเนาะนะครับหรือว่าถ้าไม่มีเงินเยอะก็ต้องมีเครดิตพอสมควรว่า จะไปกู้ธนาคาร เพื่อที่จะเอามาซื้อตรงนี้ แล้วก็ให้ตรงนี้ทำรายได้ก็คือให้ปล่อยเช่าหรืออะไรแบบนี้นะครับอันนี้ประเด็นที่1อาจจะต้องมีเครดิตหรือว่าอาจจะต้องมีเงินที่มากพอสมควรนะครับถึงจะลงทุน ในส่วนของ <coughs> ในอสังหาริมทรัพย์ได้นะครับอันที่2เนาะนะครับสำหรับลงทุนในเรื่องของการซื้อหุ้น นะ <laughs> ครับซื้อหุ้นก็เป็นเกี่ยวกับธนาคาร นะครับถ้าเกิดว่าไปเปิดบัญชีที่ธนาคารนะครับแล้วก็ศึกษา นอกจากต้องใช้เงินแล้วนะครับต้องใช้เวลาแล้วก็ความรู้นะครับแถมยังต้องดูตลาดการเงินเป็นด้วยนะครับดูกราฟเป็นบวกลบ ไม่มั่นใจว่านิดหน่อยหรือว่าขั้นสูงนะครับอาจจะมีโบรกเกอร์ แนะนำเข้ามาแล้วก็สามารถ ซื้อได้นะครับลงทุนตรงนั้นได้เนาะนะครับอันที่2ก็ต้องมีเงิน พอสมควรแหละนะครับหลักพันสองพันก็อาจจะเห็นกำไรได้น้อยหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปในหุ้นตัวที่มันกำลังจะโต แล้วเกิดซื้อแล้วมัน วันต่อมาหรือว่าอีกอาทิตย์ต่อมามันขายได้กำไรเยอะนะครับก็อันนั้นก็อีกเรื่องนึงเนาะมันจะมีเป็นบางช่วงบางตอนนะครับอันที่3นะครับ เกี่ยวกับร้านลงทุนเนาะเปิดร้านเล็กๆนะครับเกี่ยวกับ เปิดร้านขายลูกชิ้นหรือว่าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวซื้อแฟรนไชส์นะครับอันนี้ก็เงินทุนไม่ต้องมากเท่าไหร่เนาะแต่ว่าที่จะต้องมากคือใช้แรงแล้วก็ใช้เวลาของเรานะครับออกไปข้างนอกบ้านออกไปขายนอกบ้านนะครับ อันที่4นะครับสุดท้ายเลยธุรกิจออนไลน์ของเรานะครับธุรกิจแพลตฟอร์มที่ตอนนี้กำลังมาแรงครับผมเลือกธุรกิจที่ชื่อว่า INDEEM นะครับสามารถทำง่ายทำได้แน่นอน สำหรับอยู่บ้านเนี่ยนะครับตอนเย็นๆเราก็มาทำกันนะครับจนถึงตอนกลางคืนตอนนี้ก็ยังทำอยู่ นะครับ ทำอะไรบ้างนะครับก็ประชาสัมพันธ์นะครับบอกคนแนะนำบอกต่อนะครับถามว่า ยากไหมก็พอสมควรนะครับไม่มีงานอะไรที่ไม่ยาก ถ้าเราปรับทัศนคติของเรา แล้วทำไมต้องทำล่ะ ก่อนที่จะไปถึงทำไมต้องทำถามว่าต้องลงทุนไหมอินดีม แน่นอนครับต้องลงทุนนะครับทั้งเงินทั้งเวลานะครับทั้งแรงแต่ว่ามันมีอะไรแตกต่างจาก แบบอื่น ถามว่ามันแตกต่างจากธุรกิจที่เป็นร้านเล็กๆไหมแบบที่3อ่ะนะครับ ก็บอกว่าแตกต่างเพราะว่าอะไรแตกต่างเพราะว่า ร้านเล็กๆเนี่ยเมื่อเราทำไปสักระยะเนี่ยตอนต้นเนี่ย แน่นอนเราจะต้องหาลูกค้าเราจะต้องโปรโมทนะครับเราจะต้องออกไปขายใช้ทั้งเวลาใช้ทั้งแรงแล้วก็ทำให้ลูกค้าติดเนาะทำให้ติดตลาดนั่นเอง นะครับ ทำไปเดือนหนึ่งทำไป2เดือนทำไป3เดือนทำไปปีหนึ่ง นะครับต้องขายทุกวันต้องทำทุกวันลูกค้าติดนะครับลูกค้ามาเยอะเลยนะครับทำทุกวันนะครับวันไหนปิดร้าน อันนี้ข้อแตกต่างนะ ถ้าร้านขายลูกชิ้นหรือว่าร้านขายก๋วยเตี๋ยวเอาร้านขายก๋วยเตี๋ยวแล้วกันอร่อยมากนะครับลูกค้าติดมากเลยถ้าวันไหนปิดร้านนะครับร้านขายก๋วยเตี๋ยวขาดรายได้ นะครับขาดรายได้ แต่เรามาเลือกทำอินดีมอินดีมลงทุนไหมลงทุนช่วงแรกต้องทำงานไหมทำงานนะครับ ทำงาน ก็เหมือนกันครับทุกที่เริ่มแรกต้องศึกษางานแล้วก็ต้องทำงานหนักพอสมควรแหละนะครับ แต่ว่าเมื่อทำไปสัก1เดือนศึกษา2เดือนศึกษาแนะนำ3เดือนศึกษาเพิ่มเติมและแนะนำนะครับ4เดือนไป แนะนำพอเราเริ่มรู้แล้ว5เดือนนะครับเรารู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรนะครับสามารถแนะนำได้สามารถบอกต่อได้นะครับแล้วก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเรามี สมาชิกนะครับหรือว่าเรามีเพื่อนเข้ามาร่วมกับเราแล้วเนี่ย เมื่อเราทำนะครับไม่ใช่เราที่ทำคนเดียวนะครับก็มี สามารถที่เพื่อนที่เราแนะนำเข้ามาเนี่ยเขาก็จะช่วยเราทำด้วยปกติเราเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะเราอาจจะทำ1คนเนาะแล้วก็จ้างลูกจ้างอีก1คนหรือ2คนนะครับก็เป็นประมาณ3คนเราทำกัน3คนนะครับแต่ว่าที่อินดีมนี้เวลาเราทำนะครับเริ่มต้นเราทำ1คนถ้าเราแนะนำเพื่อนได้2คนนะครับ สมาชิกหรือว่า หุ้นส่วนของเราจะมี3คนทันทีแล้ว3คนนี้ทำงานตอนไหน ไอ้นี่สะดวกทำกลางวันก็ทำทำกลางคืนก็ทำทำตอนดึกก็ทำนะครับ3คน3เวลานะครับช่วยกันทำ3แรงถ้า2คนนี้นะครับถ้า2คนนี้แนะนำต่อได้อีกมีอีก2คนนะครับคนละ2คนแบบนี้นะครับ ทีมงานเราก็จะมีเป็น4บวกอีก3เป็น7คนนะครับสมาชิกหรือว่าหุ้นส่วนในร้านเราจะมี7คน เมื่อ7คนนี้ นะครับแนะนำต่อไป สมาชิกเราจะเพิ่มขึ้นถามว่าเราต้องทำงานคนเดียวไหมสำหรับอินดีมไม่นะครับเราจะไม่ทำงานคนเดียวอีกต่อไปนะครับเปิดไป3เดือน เปิดไป5เดือน6เดือนครึ่งปี สมมุติว่าเราแนะนำสมาชิกได้สัก 6 คน 6 คนเนาะ สมาชิก6คนรวมตัวเราด้วยเป็น7คนนะครับ7คนนี้จะทำงานช่วยเรานะครับเรามาทำงานด้วยกันนะไม่ได้ปล่อยไปทำงานคนเดียวนะไม่ใช่เฮ้ยทำอะไรอ่ะทำดิเอาไปทำเองไม่ใช่แบบนี้นะครับเราก็จะมาช่วยกันเปิดร้านของเรานะครับมาดูแลกิจการของเราว่าเราจะต้องไปยังไงเดินหน้าไปยังไง มาประชุมมาหารือกันนะครับว่าจะต้องเดินหน้าไปยังไงต่อนะครับเมื่อทำไป1ปี อาจจะมีสมาชิกมากขึ้น นะครับมากขึ้น มีสัก10คน20คน30คนหรือนะครับ100คน200คนนะครับสมาชิกในองค์กรของเรานะครับจะทำงานช่วยเราโดยที่เราไม่ได้ไปทำงานคนเดียวนะครับถ้าเปรียบเทียบร้านก๋วยเตี๋ยวเราทำงาน1คนจ้างลูกจ้างอีก3คนนะครับทำไปปีนึงได้รายได้เท่ากัน นะครับเราทำอินดีม1คนทำไปปีนึงนะครับมี20คน นะครับ องค์กรเรามี20คน20คนนี้20คนนะไม่ใช่2คนนะ20คนนี้ช่วยกันทำงานทุกคนเลย นะครับ รายได้อันไหนจะมากกว่ากัน อันนี้อาจจะมากกว่าในช่วงแรกๆนะครับวันหนึ่งนะครับ 2,000 3,000 4,000 6,000 8,000 10,000 อาจจะได้นะร้านก๋วยเตี๋ยวอะถ้าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวจริงๆนะถ้าขายดีจริงๆ 10,000 20,000 30,000 40,000 อาจจะได้แน่นอนนะครับในช่วงเดือนแรกๆหรือได้ตลอดไปเลย นะครับปีหนึ่ง2ปีเนี่ยได้หมดนะครับวันละประมาณ 3-4 หมื่นนะ แต่อันนี้ต้องขายทุกวันนะแต่ว่าอันเนี้ยช่วงแรกๆนะครับยังไม่ได้ อันที่2นะครับเริ่มมีนิดๆหน่อยๆ พอหลังๆมานะครับพอมันมีนะครับและทุกคนนะครับทำงานช่วยกันรายได้ของเราเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันถามว่าเราต้องออกไปทำข้างนอกแบบขายก๋วยเตี๋ยวไหมไม่ ผมก็เลยเลือกเป็นอินดีมนี่แหละนะที่เป็นรายได้เสริมหรือว่าเพิ่มเติมจากรายได้หลัก แล้วมันเสริมยังไงอ่ะ ตอนนี้ผมเป็นพนักงานบริษัทนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปคลิปก่อนๆแล้ว นะครับได้บอกไปในวิดีโอก่อนๆแล้วผมทำงานบริษัทถ้าเกิดว่าทำงานไปปีนึงหาเงินได้ไม่ถึงครึ่งล้าน ประมาณ 300,000 นะโดยประมาณปีนึงได้ 300,000 นะครับและ ทำไป2ปีปีที่2ได้เท่าไหร่ครับ 300,000 เหมือนเดิมปีที่3 300,000 เหมือนเดิมนะครับโดยประมาณเนี่ย3ปีผมจะมีเงินประมาณล้านหนึ่งโดยประมาณละเกือบล้านถ้าทำแบบไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ แต่ตอนนี้นะครับทำงานมาปีกว่าๆแล้วปี2ปี2ปีกว่าๆแล้วจะ3ปีแล้วนะครับเงินเดือน เนี่ยไอ้บอกล้านหนึ่งเนี่ยยังไม่เห็นเลยนะครับมันอยู่ตรงไหนนะครับมันก็ได้ใช้เนาะได้ใช้มานะครับได้จ่ายไปอันนี้คือเราทำคนเดียวแต่เราคิดใหม่ว่า เฮ้ยถ้าตอนนี้เราทำทางเดียวอยู่ก็คือมีพนักงานเงินเดือนเนี่ยเป็นพนักงานเงินเดือนแค่เดือนเดียว ทำคนเดียวเนาะทำเป็นรายเดือนนะครับเดือนหนึ่งก็ทำคนเดียวปีหนึ่งก็ยังทำคนเดียวอยู่ อันนี้รายได้ทางเดียวผมก็มีฟิกอยู่ที่ประมาณ 300,000 ต่อปีแต่ว่า เรามาจับธุรกิจเนี้ย เรามาจับงานเสริมตรงเนี้ยนะครับใช้เวลาว่างของเราหลังเลิกงานมาทำนะครับ พอเราได้ทำปั๊บ เฮ้ยจาก 30,000 พูดผิดปีละ 300,000 ปีแรก ที่ทำงานเสริมอาจจะเพิ่มมาอีกเฮ้ย 350,000 ไหม หรือ 320,000 หรือ 350,000 ปีแรกนะครับปีที่2นะครับถ้าเราทำได้อีก ปีที่2เนี่ยแน่นอนว่ามันจะไม่ลดจากเดิมแน่นอนสำหรับงานเสริมของเรา ปีที่2เราทำงานประจำได้ประมาณ 300,000 เหมือนเดิมนะครับ งานเสริมอาจจะเพิ่มมาอีกประมาณ 100,000 ก็ได้ 400,000 อันนี้แบบกรณีที่ ย่ำแย่เลยนะครับ อาจจะเพิ่มมาอีก 100,000 ประมาณเฮ้ย 300,000 งานประจำอีก 100,000 เพิ่มมาเป็นงานเสริม นับต่อไปครับปีที่4อันนี้ก็ 300,000 เหมือนเดิมนะครับ ปีนี้นะครับงานเสริมของเราอาจจะไม่ได้ 100,000 ก็ได้อาจจะเพิ่มเป็น 200,000 นะครับรวมกันเป็น 500,000 ถ้ายังทำงานเดิมๆอยู่แค่อย่างเดียว มีแค่ 300,000 นี้ เรียกว่าอันเนี้ย งานเลี้ยงชีวิต ทำให้มันพออยู่พอกินนะครับพอมีไปวันๆนะครับแต่ว่าอันเนี้ยที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย งานสร้างชีวิต เราจะต้องมี2อย่างนะครับคนเราจะต้องมี2อย่างไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่ก็ตาม อันเนี้ยผมยังอายุยังไม่เยอะมากเท่าไหร่เรียกว่าแต่ก็พอสมควรแล้วล่ะเรียกว่าครึ่งคนแล้วเนาะนะครับถ้าเป็นปกติก็เรียกครึ่งคนแล้วนะครับ ก็ แต่ว่าเราคิดได้แบบนี้ก่อนนะครับเมื่อเรามีอาชีพหลักแล้วนะครับเราได้หาประมาณเนี้ย เรามีอีกหนึ่งอาชีพเสริมมา มันยังพอช่วยได้นะครับอาชีพเสริมนี้สามารถทำอย่างอื่นได้ไหมผมบอกเลยได้เพราะว่าผมทำตอนเวลาว่างหรือว่าเวลาเลิกงานแล้วเนาะนะครับ อินดีมมันน่าสนใจยังไงนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาบอกเนาะว่ามันมี โครงสร้างของบริษัทเป็นยังไงแล้วก็ จะมาบอกเรื่องว่าทำไมจะต้อง ตัดสินใจในบริษัทนี้ดูอะไรนะครับดูความมั่นคงดูผู้บริหารดูหุ้นส่วนนะครับผู้ถือหุ้นดูการ เรียกว่าอะไรจดทะเบียนของเขานะครับมันถูกกฎหมายไหมดูแผนรายได้ของเขานะครับว่า ผลตอบแทนที่จะได้รับหรือว่าผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับเนี่ย มันคุ้มค่าหรือว่าเฮ้ยบริษัทจะปิดหนีไหมนะครับถ้าลงทุนไปแล้วบริษัทที่เราทำหรือว่าเราเข้าไปเป็นหุ้นส่วนไปเป็น partner เนี่ย ถ้าเขาจ่ายเกินจริง มันอาจจะต้องปิดหนีไปหรือว่ากอบโกยกำไรได้เสร็จปุ๊บระยะสั้นๆปิดหนีนะครับแต่ของอินดีมนี้ผมศึกษามาพอสมควร ไม่งั้นไม่กล้ามาบอกต่อนะไม่งั้นไม่กล้ามาทำแบบนี้แน่นอน แผนรายได้ของเขานะครับตอบโจทย์ได้นะครับสามารถปลดหนี้ได้พาคนที่เป็นหนี้นะปลดหนี้มาแล้วกว่าประมาณกว่า10ล้านนะ หรือมากกว่านั้นก็ได้ นะครับ แผนธุรกิจตอบโจทย์นะครับการจ่ายเงินนะครับจ่ายจริงไหมนะครับจ่ายจริงได้รับมาแล้วจริงๆนะครับ ถามว่าทำมานี่ได้หรือยังตอบเลยนะครับได้แล้วแล้วตอนนี้ก็ มีเพิ่มเติมเนาะนะครับทำเพิ่มเติมไปแล้วนะครับแล้วก็ วางแผนนะครับเกษียณ <laughs> อายุแค่นี้จะเกษียณแล้วเหรอนะครับเราวางแผนเกษียณไว้แล้วนะ5ปีนะครับเรามีจุดมุ่งหมายนะครับมีเป้าหมายถ้าใครมีเป้าหมายนะครับถ้าใครมีเป้าหมายเหมือนกันนะครับ ไม่อยากทำงานไปจนอายุเยอะๆนะครับก็เข้ามาร่วมกันนะครับถามว่าทุกคน การลงทุนทุกอย่างครับเปิดธุรกิจทุกอย่างหรือทำงานทุกอย่างต้องลงทุนหมด เวลาไปทำงานของเราเนี่ยถามว่าเราไปทำงานประจำเราต้องลงทุนไหมแน่นอนนะครับ อาชีพของผมเนี่ยต้องลงทุนนะครับอย่างน้อยต้องมีรถถ้าไม่มีรถทำงานไม่ได้ นะครับเราอยู่ บ้านเราอยู่ต่างจังหวัดบ้านเราอยู่พิจิตรแต่เรามาทำงานโคราชแน่นอนเราต้องลงทุนเช่าห้องพักนะครับทุกอย่างนะครับมีทุนของมันทุกอย่าง ค่าน้ำมันค่าเดินทางไปทำงานนะครับทุกอย่างมีทุนของมัน เราเลือกงานออนไลน์นะครับแล้วก็ใช้ทุนที่เรามีเนาะเน็ตเราเติมทุกวันอยู่แล้วเรามีทุกวันอยู่แล้วนะครับ โทรศัพท์ทุกคนมีพอใช้ได้ นะก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรโทรศัพท์ผมก็ไม่ได้ดีมากอะไรนะครับแต่ก็เรียกว่าพอใช้ได้นะครับแล้วก็ใช้โทรศัพท์ทำงาน ใช้อินเทอร์เน็ตที่เรามีอยู่แล้วทำงานใช้ไลน์ที่เราเล่นทุกวันทำงาน นะครับใช้ Facebook ที่เราเล่นประจำทำงาน มันไม่ได้ยากเกินความสามารถของเราครับแต่ว่าขั้นต้นนะครับต้องศึกษาเรียนรู้ทำให้เข้าใจก่อนแล้วก็ เปิด mindset ของเราว่าเราจะต้องทำเพิ่มเติมยังไงให้มันมีรายได้เพิ่มผมเนี่ยถามว่าเครียดไหมเครียดนะครับบอกไปแล้วเนาะเมื่อไม่กี่วันที่แล้วนะครับ ก็เป็นโควิดมา วันนี้ได้อ่านประกาศของบริษัทว่า ถ้าเกิดคุณ work from home คุณอาจจะต้องโดนลดค่าเดินทางหรือว่าค่ายานพาหนะที่คุณเคยได้ นะครับ ถ้า work from home รายได้ปกตินะครับฟิกไว้แล้วว่าต้องได้เท่านี้ต้องได้เท่านี้นะครับใช้จ่ายเท่านี้แต่ถ้าลดลงไปเนี่ยนะครับหาไม่เจอเลยไปทางไหนนะครับมาอินดีมนะครับมาทางอินดีมนี่นะครับเดี๋ยวเราว่ากันว่ามันจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมเนาะนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาดูว่าทำไมถึงตัดสินใจลงทุนกับอินดีมนะครับทำไมถึงตัดสินใจร่วมงานกับอินดีมอินดีมมันดียังไงแล้วก็ดูมั่นคงหรือว่าน่าเชื่อถือขนาดไหนเนาะนะครับวันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ